สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะทุกท่าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ NISSAN SUNNY นะคะ Super Saloon ค่ะ รถยนต์ปี สองพัน นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีค่ะ เครื่องดีนะคะ ระบบหัวฉีดใช้ระบบน้ำมันล้วนด้วยนะคะ วิ่งทางไกลสบายหายห่วงนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ เข้าง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะ เปลี่ยนครบๆเลยนะคะทุกท่าน แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ขับไปเพลินๆได้สบายๆเลยนะคะ ทางใกล้ทางไกลสบายๆนะคะทุกท่าน พวงมาลัยขับง่ายๆนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดนะคะ กว้างๆนั่งสบายเลยนะคะ คอนโซลเท้าแขนนะคะ เป็นลายไม้สวยงามตามรูปเลยนะคะ ภายนอกสีสันก็สวยงามนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ภายในก็โอเคนะคะ ทุกท่านตามรูปนี้เลยนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ ใช้งานข้ามปีนะคะ สบายๆค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถดูรถและทดลองขับได้ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานีนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของรถยนต์นะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรนัดและไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ ทุกท่าน เกียร์ออโต้ระบบหัวฉีดนะคะ NISSAN SUNNY Super Saloon นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ